子子孫孫。
เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผม NEKO MIMI วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติตัวละครในวันพีซหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว และบางคนอาจจะดูจากคลิปอื่นมาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆสร้างผลงานนะหรือก็คือผมนั่นแหละครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ดูจากคลิป intro แล้วก็รู้เลยว่าผมจะมาเล่าประวัติโซโลนะครับ โซโลเกิดเมื่อ 11 พฤศจิกายน หมู่บ้านชิโมสุเกะ ทะเลตะวันออกอิสบูนะ ฉายานักล่าโจรสลัดโรโรโนอาโซโลนะครับ ค่าหัว 120 ล้านเบรี่ ปัจจุบันได้มีค่าหัวเพิ่มมาแล้ว ถ้าเป็นในมังงะนี่ต้องไปอ่านนะครับ ตอนที่ 802 ผมขอไม่เอ่ย ค่าหัวใหม่ของโซโลนะ เดี๋ยว อาจจะ spoil ใครบางคนที่ติดตามแต่อนิเมะไม่ได้ติดตามมังงะนะ แล้วก็มาเล่าถึงวัยเด็กกันก่อนครับ ในวัยเด็กโซโลเป็นเด็กที่อาศัยและโตมากับ สำนักดาบโดโจ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีการกล่าวว่าโซโลเป็นมาอย่างไง สำนักดาบโดโจมีชื่อเสียงในหมู่บ้านชิโนโมสุเกะ โซโลเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นสูง โซโลเอาแต่ฝึกเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งให้ได้ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง แม้ว่าโซโลในวัยเด็กจะมีร่างกายที่แข็งแรงฝีมือดาบสูงกว่าทุกคนในสำนัก แต่เขาก็ไม่เคยชนะลูกสาวเจ้าสำนักที่ชื่อคุอินะได้ ถึงโซโลจะฝึกมามากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยชนะเธอได้ โซโลโทษว่าเป็นเพราะดาบไม้ทำให้เขาใช้ฝีมือไม่เต็มที่ โซโลก็เลยไม่ยอมตัดใจ เลยท้าคุชินะเป็นครั้งสุดท้าย โดยใช้ดาบจริงในวันรุ่งขึ้นเพื่อพิสูจน์ให้รู้กันว่าใครคู่ควรเป็นที่หนึ่ง ก่อนวันนัดประลองจะมาถึงในคืนนั้นเองโซโลนอนไม่หลับจึงออกมาเดินเล่นและพบคุชินะที่กำลังร้องไห้อยู่ คุชินะได้พูดกับโซโลว่าเธอไม่อาจเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกได้เพราะข้อจำกัดที่เธอเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นที่ข้อจำกัดในของคุชินะ อาจจะเป็นประจำเดือนหรือในตอนที่เธอท้องนั่นเองนะครับทำให้คุชินะร่างกายไม่แข็งแรงอาจต้องตายทำให้โซโลไม่ยอมรับในคำพูดของคุชินะคนที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้เพียงเพราะข้อจำกัดทางด้านร่างกายโซโลให้สัญญากับเธอว่าเขาจะฝึกให้หนักขึ้นกว่าเดิมเพื่อชดเชยในส่วนของคุชินะที่ไม่สามารถฝึกได้และขอให้คุชินะอย่าทิ้งความฝันที่จะเป็นนักดาบและต้องเป็นคู่ต่อสู้ของเขาตลอดไป
ทำให้
แค่คำพูดนั้นทำให้คุชินะรู้สึกดีใจมาก ทั้งคู่เลยให้สัญญากันในคืนนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งให้ได้ ในวันรุ่งขึ้นนั้นเอง เมื่อถึงวันประลองดาบ โซโลก็ไปที่โรงฝึก แต่ก็ไม่เจอคุชินะ กลับเจออาจารย์โคชิโร่พ่อของคุชินะ โคชิโร่เลยบอกกับโซโลว่า คุอินะไม่สามารถประลองกับโซโลได้ เพราะเธอได้ตกบันไดเสียชีวิต เมื่อโซโลรู้ทำให้เขารู้สึกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตได้สูญเสียไป เพราะคุอินะเป็นคนที่เขาต้องการเอาชนะมากที่สุด เพื่อขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง และเคยสัญญาที่จะเดินในเส้นทางสายดาบไปด้วยกัน โซโลคิดว่าถ้าทิ้งสัญญาไปก็เท่ากับทิ้งความฝันไปด้วย เขาจึงสานฝันและรักษาสัญญาให้อยู่ต่อไป โซโลจึงขอดาบวาโดอิจิมอนจิ ดาบประจำตัวของคุอินะจากพ่อของเธอ โดยหวังว่าจะพาคุอินะไปด้วย เพื่อสู้ไปพร้อมกันและจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งไปด้วยกัน เหมือนเธอยังมีชีวิตอยู่ในดาบเล่มขาวที่โซโลคาบไว้ตลอด